เออ
คุณผู้ชมคะข่าวใหญ่ที่กาฬสินธุ์ค่ะได้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะที่ฆ่านางฮ้อยคือแกมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงควายอะค่ะถ้าเราเรียกกันก็คือนายฮ้อยแต่เป็นผู้หญิงชาวบ้านเลยเรียกกันว่านางฮ้อยถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมนะคะถูกมีดแทงเข้าที่หัวที่ตัวและเอาศพไปมัดถ่วงกับกอไม้ใต้น้ำทีนี้มีคนไปเจอศพค่ะก็เลยรีบแจ้งตำรวจผู้ใหญ่บ้านให้เข้าไปตรวจสอบดูคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือคุณสมพิษอายุ52ปีลักษณะตอนที่เจอศพมีบาดแผลถูกแทงทั่วตัวนะคะรวมทั้งหมด7แผลด้วยกันที่คอ3ที่ตัว4แล้วมีเชือกมัดมือผูกติดกับตอไม้ใต้น้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ในเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทีนี้ตำรวจจะตรวจสอบที่เกิดเหตุพบความพิรุธค่ะเพราะว่าตรงนี้ตรงเขื่อนลำปาวเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับกระท่อมเพลิงพักตำรวจไปเจอรอยลากที่อยู่บนผืนทรายตั้งแต่ตรงกระท่อมยาวไปจนถึงน้ำประมาณสัก20เมตรคาดการว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางแล้วก็เอาศพมาถ่วงน้ำเอาไว้นะคะคดีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านไปตรวจเหตุด้วยตัวเองบอกว่าคนที่ลงมือฆ่านางสมพิษอาชีพเลี้ยงควายเนี่ยน่าจะเป็นแฟนที่เพิ่งคบหากันที่ชื่อว่านายสำราญอายุ59เพราะหลังจากเจอศพสมพิษปุ๊บ
อืม
สำราญหายออกจากพื้นที่ชุมชนไปเลยทีนี้จากการสอบสวนเหตุของตำรวจเนี่ยก็พบว่าตอนแรกผู้เสียชีวิตเขาเอาควายมาเลี้ยงไว้ตอนเช้าค่ะตามอาชีพของเขาที่รับจ้างเลี้ยงควายและคาดการว่านายสำราญที่เป็นแฟนคงมาหาแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันเพราะสำราญมีนิสัยหึงหวงหวาดระแวงกลัวว่าสมพิษจะไปมีผู้ชายคนอื่นก็เลยลงมือสังหารข้อมูลนี้สอดคล้องกับลูกชายของผู้ตายนะคะคุณอาทิตย์อายุ32ปีบอกว่าแม่เนี่ยคบหากับสำราญมาได้ประมาณ2ปีสำราญมีประวัติเพิ่งออกจากคุกมาด้วยนะแล้วที่ผ่านมาทำร้ายร่างกายแม่บ่อยชอบขู่ฆ่าแม่อีกต่างหากมีนิสัยหึงหวงกลัวว่าแม่จะไปคบกับชายคนอื่นแล้วตั้งแต่เจอศพแม่นะไม่สามารถติดต่อนายสำราญได้เหมือนกันสำราญเคยขู่ฆ่าแม่ถึงขั้นบอกว่าก็เคยติดคุกมาแล้วถ้าฆ่าคนตายอีกรอบนึงติดคุกอีกรอบนึงจะเป็นอะไรไปฟังเสียงจากอาทิตย์ลูกชายผู้ตายค่ะ
ผมก็ได้ยินข่าวก็เห็นตลอดครับ ผมแต่ก่อนนี่เพิ่นเคยออกจากคุกมาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นหยังเพิ่นสิมาแต่งมาแปลงจังซี่แหมครับ ผมก็เลยว่า บ่ได้ว่าครอบครัวผมก็มีส่ำนี้ จังซี่แหมครับคันสิอยู่นำกันก็มาแต่งแปลงผมบ่ได้ว่าก็เคยบ่ยอมรับล่ะครับบัดนี้ก็เคยยอมรับให้มาอยู่เรือนอยู่ซานนำผมพู้นล่ะ บัดนี้อยู่ซื่อๆไปอยู่ไปอยู่มาก็เก็บของเก็บหยังออกไปตั้งแต่ปีใหม่ปีก่อน อันนี้อีกไหมครับ แล้วก็ปีที่สองก็เริ่มสิมาวนเวียนกันจังซี่ มันก็เลยติดใจผม
คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยขอศาลออกหมายจับนายสำราญนะคะศาลอนุมัติหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธมีด5 ทุ่มตำรวจกับผู้นำชุมชนไปจับนายสำราญได้แล้ว หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนที่บ้านคำน้อยดอนม่วยพอถูกจับได้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าทำไปเพราะความหึงหวงจริงๆกลัวภรรยาจะมีผู้ชายคนอื่นแล้วจับได้เนี่ยพร้อมของกลางก็คือมีดที่ใช้ในการสังหารและที่ตัวเนี่ยยังมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดอยู่เลยตอนนี้ตำรวจเอาตัวไปสอบปากคำแล้วนะคะที่สภ.ลำปาวทีนี้ข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจากลูกชายของผู้เสียชีวิตก็ดี
อืม
จากตำรวจก็ดีคุณณัฐภาควังจังหวัดผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีค่ะยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์พอได้ข้อมูลมาว่าฝ่ายสำราญผู้ชายเนี่ยมักจะเกิดความหึงหวงฝ่ายหญิงอยู่บ่อยครั้งเราได้ภาพกล้องวงจรปิดที่ชาวบ้านเคยเตือนผู้ตายนะว่าเฮ้ย ทะเลาะกันบ่อยแบบนี้ระวังนะมันจะทำอะไรสมพิษผู้ตายนะก่อนจะไปเลี้ยงควายเดินเข้าไปหาสมเพชรเพื่อนบ้านทักทายกันนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันเพื่อนบ้านที่ชื่อสมเพชรก็มีการเตือนไปด้วยระวังว่าฝ่ายชายจะทำอะไร
ไปบอกฮอดพญาวันบ้านข่อยมันสิ เด็กข่อย อันช่วยข่อยนางคุยโทรศัพท์อยู่ยังไงที่เอาไปเทียบมึงมาตบเอากูไปต้มไปตัวมึงอีหยังวะเนี่ยมันมานั่งอยู่ไฟเนี่ยนั่งจอดก่อนเนี่ยพอที่นี่เขาได้ว่า
ก็มีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นคุณสมพิษแกก็เดินออกจากบ้านของสมเพชรไปเลี้ยงควายตามปกติอันนี้คือตอนประมาณ 8:36 น.นะคะแต่หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมง 9:34 น.อยู่ๆนายสำราญค่ะแวะมาบ้านสมเพชรเฉยเลย มาพูดคุยทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งคาดการณ์ว่านี่น่าจะเป็นหลังการก่อเหตุฆ่าคุณสมพิษนะคะเดินเข้ามาหาคุณสำราญค่ะ เข้ามาปกติเลยแล้วก็มาขอน้ำดื่มคือเหมือนบ้านตามต่างจังหวัดเนาะจะตั้งกระติกน้ำไว้หน้าบ้านเผื่อเวลาแขกไปใครมา
อืม เดินมาขอกินน้ำ
ใช่ก็มากินน้ำตามปกติเลยแล้วทำทีคุยกับเพื่อนบ้านเนียนๆด้วยนะว่าจะมีงานบุญกันเหรอจะจุดพลุฉลองกันเหรอปกติเลยค่ะเนียนๆปกติเลยหลังจากสำราญเดินมากินน้ำที่บ้านเพื่อนบ้านเสร็จแล้วค่ะขี่รถจักรยานยนต์เป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะเอาไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านของพี่ชาย
อา
พอจอดทิ้งไว้แล้วสักพักหนึ่ง หลบหนีออกจากบ้านของพี่ชายค่ะคือเอามอเตอร์ไซค์เมียไปจอดคืนไว้หลบหนีออกจากบ้านพี่ชายค่ะ
คือทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่แล้วก็ไปขึ้นซาเล้งหนีไปขอบ้านเพื่อนอาศัยอยู่ก่อน
อืม
สุดท้ายถูกตำรวจตามไปจับได้ภาพจะไกลหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นกล้องจากฝั่งตรงข้ามบ้านตำรวจเอาตัวไปสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อมูลจากทนายความทนายความก็บอกว่าเขารับสารภาพว่าเขาทำจริงๆทำไปเพราะความหึงหวงส่วนเรื่องทางคดีค่ะทางตำรวจเองประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานนะคะมาตรวจสอบของกลางทั้งมีดปลายแหลมที่ใช้ในการสังหารแล้วก็เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดผ้าขาวม้าโทรศัพท์มือถือเก็บ
อืม
DNA เก็บลายนิ้วมือแฝงทั้งหมดเอาไปประกอบสำนวนคดีแล้วเพื่อให้มีความรัดกุมมากขึ้นค่ะ
โอ้โฮแต่ความโหดเหี้ยมนี่เนาะ
อันนี้ต้อง ใช่ต้องดูว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะไม่ใช่จะอ้างว่าหึงหวงแล้วไปฆ่าใครก็ได้นะแหมแล้ว
ค่ะ ไม่ได้
อ้อ
เอาใช้ผ้าขาวม้าในทางที่ไม่ดีด้วย
อ้อเมื่อวานยังเอามาพันคอ
นะ จริงๆต้องเอาไว้ใช้ในทางที่ดี
เอ อ
ค่ะ
นะครับพันคอหรือว่าเอาไปอาบน้ำ
อันนี้ไปซับลงซับเลือดอ่ะ
<chuckles> เออ แล้วดูนะครับ